Hello สวัสดีครับผมอยู่สงกรานต์เราไม่ได้ไหมครับเอาชีวิตรอดหนึ่งจุดเก้ากันต่อนั่นเองเนาะภายในวันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันก็คือเออเราตรงเราไม่ได้มาเล่นนานเหมือนกันเนาะภายในวันนี้นะคะเราจะไปทำฟาร์มปั๊ม sculk sensor นั่นเองเนาะซึ่งถามว่า sculk sensor คืออะไรขึ้นรูปหน่อย sculk sensor นะฮะมันเป็นบล็อกที่เกิดใน Ancient City ก็คือก็คือในถ้ำลึกนั่นแหละ ซึ่งมันอันตรายมากๆที่เราจะไปเก็บมัน แต่ไม่งั้นก็ตามมันก็มีวิธีปั๊ม sculk sensor อยู่นั่นเองเนาะ มา ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ในมิติ ดี เอ็น นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเดาได้แหละว่าจะใช้วิธีอะไรเนาะ อันนี้ถามว่าอันนี้คืออะไร นี่คืออ่าผมอัปเกรดที่ปั๊มทรายนิดนึงแหละ ผมไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัปเกรดตกแต่งมันนิดนึงเนาะ เราจะเริ่มต่อตรงนี้ฮะ หลักการทำฟาร์มนี่คือทำฟาร์ม enderman นั่นแหละเนาะ แต่แต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนจากแต่เปลี่ยนจากให้ enderman เอาง่ายคือเราจะเอา enderman มันไป อี เอ็กซ์ พี ให้กับ catalyst นั่นเอง เพื่อเพื่อมัน generate sculk sensor มา เผื่อใครไม่เข้าใจดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ขั้นตอนแรกนะให้เรานะฮะต่อตรงนี้ไปสามร้อยบล็อก ใช่ฮะทุกคนต่อจากตรงนี้ ต่อจากเกาะกลางไปสามร้อยบล็อกยิ่งไกลยิ่งดี ซึ่งแนะนำไม่ใช่เป็นใบไม้ ถ้าเกิดใครไม่มีใบไม้ก็ใช้เป็น slab แต่ slab วางขึ้นข้างล่างนะไปไปกันเลยทุกคน fast forward ภาพเลย โอเค อันนี้แล้วก็อยู่ห่างจากตรงนู้นราวๆก็ประมาณสามร้อยบล็อกเนาะ คือมันอยู่ไกลมากเลย คือถามว่ามันต้องสามร้อยบล็อกไหม มันก็ต้องสามร้อยบล็อกนะทุกคนต้องสามร้อยบล็อกขึ้นไป และถามว่าต้องใช้ไหมต้องใช้ใบไม้เพื่อไม่ให้ enderman มันเสลอมาเกือบบนใบไม้นี่เนาะ เพื่อให้ฟาร์มเรามีประสิทธิภาพมากที่สุด โอเค ผมว่าผมปูพื้นใบไม้ก่อน ปึ๊บ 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 เอาล่ะ enderman จะตกมาตายตรงนี้ อย่างนี้ เออ โอเค แล้วก็บนนี้จะวางเป็นหิน อ่ะ ตรงนี้เป็นหินเสร็จแล้วเราต้องมี catalyst ฮะ วาง catalyst ให้ enderman ตกมาสู้ enderman ตกมาตายตรงนี้ catalyst ดูดมา catalyst ต้องอยู่ระดับเดียวกับหินปะเออ โอ้ขุดยากมาก catalyst ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะ catalyst ฮะ catalyst ตรงนี้ โอเค แล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่เรายืนตี enderman แล้วทุกคน ตรงนี้เป็นจุดที่เรายืนตี enderman ของด้านล่างตรงนี้มันเต็มกล่องก็ปล่อยมันเต็มไป เพราะเพราะว่าเพราะเราไม่ต้องเพราะเราไม่ได้ใช้ ender pearl ขนาดนั้นแล้วฮะ ตรงนี้แล้วให้เราต่อขึ้นไป สี่สิบสาม บล็อกฮะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม บล็อกนี่แหละผมไปอ่านมาแล้ว ก็ต้องแบ่งแบ่งบล็อกมา สี่สิบสาม บล็อก โอเค ต่อไปเลย สี่สิบสามบล็อกแล้วทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็ปูพื้นเลยฮะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ผมขุดออก โอ้ย เดี๋ยว ชืบ อ่ะ อันนี้ผมขุดออก ไม่ใช่ ผมจะเอาไอ้เสานี่ออก มันไม่สวย เสานี้มันไม่สวยครับ เอาออกก่อน เอาออกเลย แล้วก็ขึ้น แล้วก็บินขึ้นมาใหม่ เอ้ย ตรง เอาละฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ enderman จะหล่นลงไปตายพอดีเนาะทุกคน โอเค ให้เราทำยังไง ให้เราง่ายๆเลยฮะ ให้เราให้เราต่อปูพื้นที่ตรงนี้ไปเลย ก็คือไปทำด้านบนนี้จะกลายเป็นฟาร์ม enderman ปกติเลยนะฮะ โอ้ ด้านล่าง ด้านล่างดูมันลามดิทุกคน โอเค ด้านบนตรงนี้ผมต่อไปเลย อันนี้หนึ่ง ต่อไปสักประมาณสักด้านละสามสิบบล็อกไหม เออสามสิบบล็อกก็ได้ แต่แต่ตอนนี้คือบล็อกเราไม่พอเราต่อด้านละยี่สิบให้ดูผลก่อน โอเค ข่าวร้ายคือบล็อกเราหมดละ ตอนนี้บล็อกเราหมดแล้วทุกคน ชืบ มาดูกันดิ ลองดูใหม่ ถ้าเกิด ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใบไม้เป็นบล็อกหินด้วยป่ะ เพราะเพราะเหมือนมันจะ มันไม่น่าแพร่ได้ป่ะ ผมไม่เคยได้ยินว่าใบไม้แพร่ได้ enderman อยู่ในนี้ มานี่ มานี่ มาตายตรงนี้ เอ๋ ไม่พอเหรอ catalyst ไม่พอ ประเด็นมันไม่พอเหรอเนี่ย ผม ผมว่าผมต้องกำจัดจะกำจัดพื้นที่มาแล้วล่ะ ต้องเอา ต้องวางปุ่มวางอะไรแล้วล่ะทุกคน เราต้องจำกัดพื้นที่มันก็คือโดยการวางปุ่มแบบนี้แหละทุกคนเนาะ โอเค อ่า
ไปกำเดียวเลยอันน่ะ
ตรงด้านข้างๆตรงนี้ผมเอาออกเลย ใบไม้ตรงนี้เอาออกเลย เพื่อไม่ให้ sculk มันมันเสลอมาแพร่ อย่างเงี้ยอีกนี่นี่ตรงนี้มันยังแพร่มาได้เลยอะทุกคน อืม ต้องเอาใบไม้ออกฮะ เอาออกไปเลย อ่าฮะ เราลองดูดิ เราผมมันมี enderman ด้านบนหรือเปล่า มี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 ด้านบนตัวนี้ มันเหมือนมี enderman ด้านบนอยู่ ผมจะลองดันดัน enderman ให้ตกมา ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันยังไม่ generate sculk sensor เราต้อง เราต้องทำให้ต้องจำกัดพื้นที่มากกว่านี้ โอ้ enderman ตึมเลย enderman ตึมเลย ขอผู้โชคดีหนึ่งท่านครับ อ่า คนนี้ เอาไม่ใช่ คนนี้โชคดีหนึ่งท่าน ดันไป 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 ไม่ตายแฮะ อืม ยังไม่ gen แฮะ ยังไม่ gen มา หรือว่าผมทำมันแคบไป หรือว่าทำมันแคบไปหรือเปล่า อ่ะ ผมลองรี ผมลองโละใหม่ไปเลย ผมว่าผมน่าจะทำมันแคบไป enderman ตกมาตายตรงนี้เนาะ คุณนี้ออก enderman ตกมาตายตรงนี้อะ ตกมาตายตรงนี้วันหลายๆอัน อ่ะฮะ พอมาตายตรงนี้เสร็จปุ๊บ ของก็ drop ด้านล่าง พอของ drop ด้านล่าง sculk โอ้ย ไม่สวย วางวางไม่สวย อ่า อย่างนี้ วางไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ minecart ไป enderman ตกตายตรงนี้ sculk ก็ต้องอยู่ข้างๆ sculk อยู่ตรงนี้แล้ว sculk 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 ดีไม่ใช่ sculk sculk อยู่ตรงนี้ sculk sensor อยู่ตรงนี้อ่ะฮะ ต่อบล็อกไม่หน่อย ตรงนี้เราจะปิดไปเลยฮะ ปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ต้องวางเป็นหินเฉยๆ ต้องวางเป็นหิน อันนี้ เพื่อกันไม่ให้ sculk มันแพร่ไปที่แพร่ไปที่อื่นและจำกัดพื้นที่เกิดมันไว้ตรงนี้ ผมเห็นในคลิปฝรั่งเขาใช้ soul sand ด้วยนะ แต่ไม่รู้ใช้เขาใช้ soul sand ไปทำไม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ย no ผิด โอ้ยเสียดายของ ปึ๊บ ปุ่มอยู่ไหนหมดเนี่ย อยู่ในนี้ปะ ไม่เหลือแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง อยู่นี่ โอ้ เกือบตาถั่ว ตาถั่วสงกรานต์มันอยู่นี่ กันขนาดนี้แล้วนะ ยังจะมา ถ้ายังจะแพร่อีกนะ โอเค มัน มันแพร่ตรงนี้ตามที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ละ แพร่อีก แพร่อีกฮะ สเปรดไปอีก อ่า โอเค โอเค รอดูดิว่ามันจะเอา sculk sensor มาให้เราไหม ผมว่า เอ พี มันไม่พอ ผมว่า เอ พี มันไม่น่าพอแน่ๆ เดี๋ยวเรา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 ว่าตรงนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ ที่ที่ที่ถามว่า ที่ถามว่าทำไม ทำไมมัน อ่า ยังไงดีอะทำไมมันแบบมันไม่ มันไม่ มันไม่ออกมาเลย เพราะว่า เอ็กซ์ พี เราไม่พอฮะ เอ็กซ์ พี เราน่าจะยังไม่พอ เพราะฉะนั้นผมไปทำด้านบนเลยแล้วกัน โอเค ผมก็วางได้ไประดับหนึ่งแล้ว Enderman ก็น่าจะเยอะพอแล้ว ผมว่า ผมว่านะ ผมว่าเรามาหา Endermite เลยละกัน ขุด ขุด เออ โอ้ย ตก อ่า ค่อยๆขุด ขุด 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 ห้ามให้ enderman ตี enderman ได้ ต้องวางสูงอย่างนี้ ได้ไหม ได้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 มันสามบล็อก โอ้ย นี่ก็ตีผมจังเลย ชึบ อืม ตัวไหนตีผมอยู่ อืม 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 มันก็จะกองเออกองกันตรงนี้ อ่า silverfish ก็จะลอยแบบปาฏิหาริย์แบบนี้ เยี่ยม แล้วก็ขุดตรงนี้ออกด้วย โอเค เสร็จละ silverfish เราเสร็จแล้วฮะ ส่วน silverfish เราเสร็จแล้ว ลงไปเลย ลงไปเลย ชืบ นี่ไง เกิดแล้ว นี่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  นี่ทุกคน sculk sensor เกิดแล้วฮะ โอ้ย แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องเคลียร์ enderman โอ้ จะตาย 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 พวกจะตาย อ้า แงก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  อันหนึ่ง ทำยังไงดี sculk sensor เกิดอีกแล้วอ่ะ นี่คือ คือฟาร์มเราเสร็จแล้วนะทุกคน เราเหลือ เราเหลือแค่เติมแหว่งๆด้านบน แล้วก็เติมท่อให้มันฮะ เติมท่อให้ enderman อย่างนี้ อ่ะ ใช้บล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าพอดี พอดีผม พอดีผมอันนี้ไป ไป Nether มา โอเค เรายังไม่ควร จึ๊บ ขึ้นไปยังไงอะ ขึ้น ต้องขึ้นด้านบนเนี้ย ปึ๊บ วางดิเฮ้ย เอ้ย วางไม่ได้ เออ จึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ไม่ใช่ ชึบ ชึบ ไม่ใช่ แวบ โอเค อืม งี้ โอเค แล้วก็ต่อเว้นแบบ เว้นสักอย่างหนึ่งบล็อก แล้วก็ต่อขึ้น เว้นหนึ่งบล็อกแล้วต่อขึ้นอย่างนี้ แล้วเรา แล้วก็ต่อเป็นห่วงนี้ไปเรื่อยๆทุกคน ต่อห่วงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าจะถึงด้านบน fast forward ภาพเลย อ่าโอเค โอ้แหลกแหลกแหลกเสร็จสักทีสำหรับฟาร์มของเราแล้วบนจะแหว่งนิดนึง แต่ตอนนี้ฟาร์มเราใช้งานได้แล้วฮะ มันมี enderman ตรงนี้เป็น enderman ที่ตกค้างจากนะ ผมจะฆ่ามันเลยเออใส่เกราะก่อน ทีนี้ฟาร์มเราก็ใช้งานได้แล้วทุกคน enderman ตรงนี้มันเป็นแค่ enderman ที่เศษตกมาตอนนั้นนะฮะ มันมีเกราะเต็มคือเราไม่ต้องกลัวตายเลย Netherite มันเก่งมาก เดี๋ยวจะกลัว knockback ก็พอ นี่คือต่อย นี่คือกว่ามันจะต่อยผมเข้าอ่ะ โอเค นี่ฮะ enderman ก็จะตกลงมาตายเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ sculk sensor มาเรื่อยๆ โอเค เอาล่ะ เอ่อ แป๊บนึงนะ เคียวผมอยู่ไหน เคียวผมอยู่ไหนก่อน เคียวผมอยู่ในกล่องแดงๆ กล่องพวกนี้แน่นอนเลย นี่ไงทุกคนเกิดมาอีกแล้ว เมื่อกี้ผมพูดแป๊บเดียวเกิดมาอีกแล้ว เคียวผมก็หาเคียวแป๊บนึง เก็บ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 เคียวผมอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ อ่านี่ไง โอเค นี่ฮะ เราที่เหลือเราก็ทำอะไร เราก็รอทุกคน รอ enderman มันตกมาตายเรื่อยๆอย่างนี้แหละ มันจะมีบางส่วนที่ยังไม่ตายแล้วก็ยืดฟันมันได้ อืม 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 นี่ฮะ และนี่ฮะ และนี่ก็ได้มาละ ได้มาเพิ่มแล้วฮะ นี่ หลักการ จริงๆ หลักการมันง่ายนะ ขอแค่ ขอแค่ ขอแค่ไอ้ได้ทำ ทำฟาร์มสำเร็จ แล้วก็ไม่ให้ sculk sensor มันเป็นเสลอไปลามที่อื่น ให้ ให้จำกัดให้มันลามประมาณนี้ก็พอ ตรงนี้วางพรมฮะ ต้องวางพรมหน่อย ต้องเอานี้ออกนะลองเอานี้ออกดู มันต้องได้เวลฮะ เออ มันต้องได้เวลดิ เออ ผมทำผิด ทำผิด ทำผิด ต้องเอา ต้องเอานี้ออก เออ Sculk Seeker เกิดด้วย เยี่ยม อืม โอ้ my god Ender pearl เต็ม Ender pearl เต็มเลย เอาไปทำอะไรเนี่ย เอา เอาไปขายเหรอ นี่ อ๋อ นี่ไง โอเค ต้องใช้อันนี้เก็บ enderman พวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้ฮะ เราสะกิดมันมันก็ตายแล้วเราไม่ต้องห่วง เราไม่ต้องปูหลังคาเท่าไหร่ เพราะเพราะเพราะ enderman เราสะกิดมันตายทุกนัด แล้วก็รอมันตกลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้เรื่อยๆ นี่ อืม นี่ฮะ sculk seeker เกิด ยังไม่เกิด รอก่อน อืม อืม เวลมันเข้าชุดเกราะเราแน่ๆเลย ผมเวลมันน่าจะเข้าชุดเกราะเราไม่ก็เข้าไอ้ seeker นี่ฮะ นี่ โอ้ผิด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  โอเค โอเคทุกคน ได้มาแล้วฮะ ฟาร์ม แล้วมันก็แตกง่ายเหลือเกิน อ่า จึบ นี่ฮะ sculk seeker โอเคหินนี้ใช้ได้ เรียบร้อย มันไม่มี Warden เกิดหรอเนาะ โอเคทุกคน อันนี้ก็ประมาณนี้ว่าสำหรับไลค์คลิปนี้ว่าถ้านี้ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผู้ชมนะ ทุกคนอาจจะตกใจทำไมพี่ไม่วางมันเต็มเดี๋ยวผมไปวางทีหลังแค่นี้แค่นี้ แค่นี้แค่นี้ตรงนี้ แค่นี้ตรงนี้มันก็พอแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวผมไปวางทีหลังนะกันแล้วบนนั้นเดี๋ยว เอาเป็นว่าสลับสลับฟาร์ม seeker ก็ไว้เท่านี้นะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนก็คือเงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าแบบก็ก็ก็ทำฟาร์มนี้ครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ